นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สมเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันเสาร์แรม 4 ค่ำเดือน 10 ปีมะโรง วันนี้เป็นวันโลกาวินาศหลีกเลี่ยงการมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีคราม สีน้ำทะเล สีกรมท่า เสียบโชควันนี้คือสีเขียว สีเขียวขี้ม้า สีตองอ่อน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอุดรหรือทิศเหนือ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศทักษิณหรือทิศใต้เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือเพชรคริสโตพลอยสีฟ้า หินสีฟ้า เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือ ดอกชฎาตอประดักทอฐานนมโททอพุทธเท่าและนอนเนน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด ตัวใดตัวหนึ่งนำคือยอยักษ์รอเรือลอลิงและวอแหวน เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุด เช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือสอสราโสโบฤษีสอเสือหอหีบรอจุราอ่างและหอนคูกเลขมงคลวันนี้เลข2เลข7และเลข5 Mindset วันนี้ ปราชญ์สอนไว้ว่าถ้าเราอยู่กับคนใจบุญ เราก็จะมีเมตตา ถ้าเราอยู่กับคนกล้าหาญเราก็จะมีความเข้มแข็ง ถ้าเราอยู่กับคนที่มองโลกในแง่ดี เราก็จะมีความสุขมากขึ้น ถ้าเราอยากเป็นคนแบบไหน เราก็อยู่กับคนแบบนั้น ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจมีหมายชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ